สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel เจ โอ วัน Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็ยังอยู่ที่เขาค้อนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่ ตักหมอนะครับ หรือว่าโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางแคมป์สนนะครับ ก็ จากนี้ไปก็จะน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็จะไป ก็จะผ่าน วัดผาซ่อนแก้วพิโนลาเต้แล้วก็ขึ้นไป ที่ตักหมอนะครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า ก็บรรยากาศที่นั่น ช่วงนี้ บ่ายๆนี้คนก็ ไม่น่าจะเยอะนะครับ เพราะตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายเกือบจะบ่ายสามนะครับบ่ายสองกว่าๆแล้ว ก็กว่าจะไปถึงก็ประมาณบ่าย สักบ่ายสามเนาะอาจจะอยู่ตรงนู้นประมาณ สักหนึ่งชั่วโมงเนาะเพราะว่า ตามแผน ที่แอดมิน วางไว้ก็คือว่า จะไปที่ ตักหมอก่อน ไปทานกาแฟที่นู่นก่อนนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราจะไปหลายที่เนาะ เสร็จจาก ร้าน ตักหมอนะครับ แล้วก็จะลงมาที่พิโนลาเต้เนาะก็จะมาสั่ง อะไรกินนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นก็จะอยู่ประมาณสักพิโนลาเต้นี่จะอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ลงมาที่วัดนะครับ จุดสุดท้ายที่วัดนะครับ ก็จะออก กลับจากวัดนี่น่าจะประมาณหกโมงนะครับ วันนี้ตั้ง ตั้งเป้าไว้ว่า จะออกจากวัดนะหกโมงนะครับ เพื่อจะกลับไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Tech to Travel เจ โอ วัน Official นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่คอยติดตามให้กำลังใจ เม้นมาได้นะครับ จะให้ผมทำคลิปแนวไหนก็เม้นมาได้ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่คอย เม้นคอยกดไลค์คอยแชร์ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวก็ขอบคุณมากๆครับแอดมินก็จะพยายาม ปรับปรุงทางช่องให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าตอนนี้คนติดตามก็ แปดหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดก็มาจาก เอฟ ซี นะครับที่คอยสนับสนุน คอยมาดูคลิปนะครับ ถึงจะ ยอดวิวไม่มากเท่าไหร่ก็ขอให้เข้ามาดูเข้ามากดไลค์ให้ก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ เป้าหมายก็คือว่าแอดมินก็อยากจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวที่ต่างๆไปดูไปเห็นนะครับ การทำคลิปของของแอดมินนี่ก็อาจจะ ละเอียดนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าอาจจะ ไม่ค่อยตัดต่อทิ้งมากนะเสียดายนะครับก็คือ อทำหลายๆคลิปเอา เอฟ ซี อยากจะดูคลิปไหนก็ค่อยดูนะครับสนใจคลิปไหนก็ค่อยเข้าไปดูเนาะ คือ ไม่ได้เอาแบบ คลิปเดียวรวบไปเลยครับมันสั้นมันไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ครับก็ให้ดูบรรยากาศการขับรถการเดินทาง ไม่ว่าจะสถานที่ต่างๆเอาพอสังเขปนะครับเอาพอ เอ่อเข้าใจได้นะไม่ใช่ว่าตัดออกเป็นหมดนะครับจริงๆถ้า ไม่ตัดเลยก็ไม่ได้นะมันยาวไปนะครับตอนนี้ก็แอดมินก็มาถึง ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ก็วิ่งไปอีกประมาณสักห้ากิโลก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เส้น ผ่านวัด ผาซ่อนแก้วนะครับพี่โนราเต้แล้วขึ้นไปตักหมอนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันไปเลยนะครับ เราก็มาถึง วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ ก็จะมี ที่จอดรถให้ให้บริการนะครับ แต่ว่าถ้า เป็นวันเสาร์อาทิตย์ นี่ก็น่าจะจะเยอะอยู่ แต่วันนี้ก็เป็นก็เป็นวันหยุดยาวนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามนะครับ คนก็เลยจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากก็กลับไปแล้วเนาะ เพราะคนที่อยู่ไกลๆก็เดินทางกลับ แต่คนที่อยู่ใกล้ๆก็ยัง นั่นอยู่ครับ เดี๋ยวผม ค่อยลงมาถ่าย ตรงวัดนี้ให้ดูเนาะ แต่ผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นไป โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าก่อนนะครับ หรือว่าตักมอนะครับ เป็นร้านกาแฟและร้านอาหารนะครับ ก็ โรงเตี๊ยมนี่ผมไม่ได้เขาไม่ได้ขึ้นไปนานแล้ว ตรงนี้ก็คือวัดผาซ่อนแก้วนะครับ พระพุทธรูปห้าองค์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ สร้างเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆอ่ะตรงนี้ผมเคยมาเมื่อก่อนตอนกำลังสร้างนะครับ แต่ว่าจากนั้นมาผมไม่เคยลงนะครับมีแต่ขับผ่านขับผ่านอย่างเดียวครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะ ลงมาครับ จะไปถ่ายดูข้างในเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่เคย ไปเก็บบรรยากาศภายใน พระพุทธรูปนี้ให้ เอฟ ซี ได้ดูเลย เนื่องจากว่าตั้งแต่ สร้างเสร็จนี่ผมไม่ได้แวะเลย มีแต่ขับผ่านไปร้านกาแฟพี่โนลาเต้อย่างเดียว คือหลักๆก็คือมาร้านกาแฟพี่โนลาเต้อย่างเดียวครับ แต่วันนี้จะขึ้นไปตักหมอ เพราะตักหมอนี่ไม่ได้มา ไม่ได้มาประมาณ ไม่ได้ไปนะ ไม่ไม่ได้ไปที่ร้านนี้ประมาณสัก เกือบสองปีได้นะครับ ส่วนมากก็จะไปจบที่ พี่โนลาเต้เนาะ ไม่ได้ขึ้นดิ่งขึ้นไป ตอนนี้ก็ถนนมันแคบนะ ต้องคอยๆระมัดระวังนะครับ เวลาจะแซงก็ ค่อนข้างจะ ระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถนนมันแคบเนาะ และคนก็เดินทางไปขึ้นไปข้างบนนะครับ เนื่องจากตรงข้างบนตรงร้านกาแฟร้าน นั่นวิวมันจะสวยงามมากนะถ่ายลงมาเห็นวัดนะครับ ผมก็ ทางช่วงนี้มันก็จะเป็นทางขึ้นเขานะขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะแต่ถามว่าชันไหมก็ไม่เท่าไหร่นะก็ แต่ว่าทางมันเล็กเราก็ต้อง ค่อยๆไปค่อยๆดูเวลารถสวนมาก็อาจจะลำบากนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะแคบมากนะครับก็คือว่าสามารถผ่านได้นะครับวิ่งผ่านมันได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะลงไป อีกเส้นหนึ่งนะครับลงขึ้นไปถนนใหญ่ออกทางทางออกได้ครับนี่ครับเวลาเราสวนรถเขาก็ชะลอให้นะครับ เพราะว่ามันมันจะพอดีครับ พอดีกับรถเลยนะครับ นี่ตอนนี้ทางขึ้นเขานะขึ้นเขาขึ้นเรื่อยๆขึ้นยาวๆไปจนถึงนู่นแหละครับ ลงเตรียมสุดขอบฟ้านั่นแหละมันจะขึ้นเขายาวๆเลยครับแต่ทางนี้เราก็สามารถออกถนนใหญ่ได้นะครับเราโค้งออกไปมันก็จะไปออกตรง ข้างปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ ถ้าเราจะออกแต่ว่าส่วนมากคนไปแล้วก็ต้องย้อนกลับมาทางเดิมเนื่องจากว่าตอนขากลับลงวิวอ่าลงมาวิวมันจะสวยครับถ้าเราถ่าย รูปนี่วิวมันจะสวยมากเลยครับ แล้วผมแนะนำนะถ้ามาตรงนี้ถ้ามาถ้ามาบริเวณนี้นะครับให้มาช่วงเย็นๆนะครับ วิวจะสวยมากนะครับถ้าเรามาช่วงเช้านี่มันจะย้อนแสงถ่ายภาพอะไรไม่ค่อยสวยนะครับตรงนี้ คือมาช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามนี่กำลังดีนะครับ แต่ ถ้าคนอยู่ไกลก็อาจจะ ไม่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 นั่นเนาะแต่อยู่ใกล้ๆนี่ก็คือหรือว่าใครมาพักอะไรพวกนี้ครับ ก็มามาช่วงเย็นครับจะ ได้ภาพบรรยากาศสวยครับนี่อย่างนี้ตอนเราขึ้นมันไปทางทิศตะวันตกมันก็ย้อนแสงนะ ถ้าตอนเราลงมามันจะไม่ย้อนแสงภาพมันจะสวยมากเลยครับ แล้วถ่ายวิวภูเขานี่ก็จะสวยนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ดูนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น พิโนลาเต้นะครับพิโนลาเต้นี่ก็จะมีโรงแรมนะครับ นี่ทำที่จอดรถ เยอะเลยนะครับ ข้างขวามือนี่ก็จะเป็นร้านอาหารมีโรงแรมนะครับมีร้านอาหารและร้านกาแฟข้างซ้ายมือเราก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะครับนี่ผมก็ผ่านพิโนลาเต้ไปเดี๋ยวค่อยกลับมาแวะนะครับขึ้นไปที่ ตักมอเลยครับ ลงเตรียมสุดขอบฟ้านะครับเป็น ขึ้นเขาไปอีกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวก็ถึงอยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ตรง ตีนเขาลูกที่เรามองเห็น แต่ล่าถ้าใครมา จาก เส้นหมายเลขสิบสองนะครับที่มาจากทางพิษณุโลกแล้วก็มาถึงปั๊มพีทีก็เลี้ยวเข้ามาได้นะครับเลี้ยวมาได้แล้วก็ มาที่ตักมอนี่ก่อนก็ได้ครับถ้าใคร นั่น อยากจะมาถึงเร็วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไปจอดแล้วก็ พาชมบรรยากาศแล้วก็สั่งกาแฟร้านนี้นะ อาจจะสั่งกาแฟอย่างเดียวนะครับ ก็ ไปตามดูบรรยากาศกันเลยครับเดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะครับ นี่ครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้าหรือว่าตักหมอคอฟฟี่นะครับ บรรยากาศจะเป็นแนวแนวจีนนะอาหารเขาก็มีนะครับ มีหมั่นโถมี เอ่อพวก อาหารจานเดียวอาหารเป็นเซตก็มีนะครับ มีอาหารตัวนี้โซนนี้โซนกาแฟนะครับ โซนข้างหลังก็จะเป็นโซนอาหารนะครับเราสามารถนั่ง ทานได้นะครับก็เหมือนกับบ้านรักไทยนะ ลักษณะมันโถอะไร อาหารเขานะผมเคยมานั่งทานอยู่ แต่ว่า วันนี้เขามันทานข้าวมาแล้วเนาะผมไม่ได้ทานตรงนี้หรอก ก็แวะซื้อกาแฟอย่างเดียวครับแล้วก็ไปนั่งถ่าย ชมวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงก็ ดูบรรยากาศเขาจะแต่งร้าน เหมือน คนจีนเนาะ มัน ลักษณะนี่ครับ โรงเตี๊ยมนี่เขาจะมีสองที่นะครับอยู่ด้านล่างฝั่งโน้นติดถนนหมายเลขสิบสองก็อีกที่หนึ่งครับตรงนี้ที่ทำใหม่นะครับทำใหม่นี่ก็หลายปีแล้วนะ น่าจะประมาณสัก กี่ปีอะประมาณทั้งห้าหกปีแล้วมั้งครับตรงนี้ นานๆมาครับเดี๋ยวเขามาสั่งกาแฟแล้วไปนั่งข้างนอกครับวันนี้คนก็ยังไม่เยอะครับ เพราะว่าคนเข้าไปแล้วครับผมมาช่วงเย็นครับก็เลยคนก็เลยน้อยหน่อย นี่ สั่งเหมือนเดิมครับเมนูอเมริกาโน่ไม่หวานนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็โอ้สถานที่ใหญ่มากนะกว้างขวางมากนะครับที่นั่งนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เยอะมาก ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปที่เช็คอินก็เยอะนะครับ ได้วิวธรรมชาตินะครับถ้าเกิดมาช่วงเช้าๆเนี่ย เจอหมอกนะครับฝนตกก็เจอหมอกนะตรงนี้หมอกหนาเหมือนกันนะครับ ถ้ามาช่วงเจอหน้าหนาวนี่ช่วงเช้าๆเนี่ยโอ้ มาครับหมอก หมอกเต็มนะครับแต่ว่าฟิว วิวเขียวๆอาจจะ ไม่สู้มาตอนนี้ตอนอย่างนี้ครับบรรยากาศอย่างนี้ ตอนเย็นๆอย่างนี้ วิวมันจะมองสบายตามากเลยผมชอบวิวอย่างนี้ครับ ถ้าใครมีแผนมาก็ก็อีกที่หนึ่งนะครับน่าจะไม่ควรพลาดนะก็คือตรงนี้นะครับ สั่งกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอ รับกาแฟ เดี๋ยวออกไปถ่าย ข้างนอกให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ว่านี่ภายในร้านนะครับไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับตรงนี้อากาศเย็นนอกร้านก็จะมี ตัวหนังสือตัวเบลอเลยครับโรงเตี๊ยมนี่ครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านู่น โซน ด้านในก็จะเป็นโซนอาหารนะครับตรงนี้เป็นโซนร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้ สุดๆเลยครับ คนก็ไม่เยอะด้วยครับเนื่องจากว่ามันตอน บ่ายๆเย็นๆเนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะกำลังดีเลยครับมาช่วงนี้ครับเห็นไหมเวลาเราถ่ายรูป มาตอนบ่ายเนี่ยถ่ายรูปไป ตรงภูเขามันจะ สว่างตามากนะครับแบบใสคีนมากเลยนะ เดี๋ยวผมไปนั่งตรงลมนู้นนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ ตักหมอนะครับร้านกาแฟตักหมอหรือว่าโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะครับมีร้านกาแฟกับร้านอาหารนะครับอาหารก็จะเป็นแนวทาง มันโถนี่นะขึ้นชื่อเขานะครับแล้วก็ มีหลายอย่างปลาแม่น้ำก็มีนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศสวยๆนี่ครับตรงนั่งทานอาหารก็อยู่โซนนี้นะฝั่งโน้นจะเป็นร้านอาหารนะ โซนในก็จะเป็นโซนร้านอาหารโซนนอกก็จะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับ สถานที่ ก็จะมีโต๊ะนั่งทานอาหารก็อีกโซนหนึ่งเลยนะครับเขาจะแบ่งเป็นโซนๆเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีเวอร์เลยครับนะครับ มาเขาค้อ หนึ่งคืนอายุยืนหลายปีนี่อย่างที่เขาพูดจริงๆนะอย่างสโลแกนเขาพูดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันครับ ร้านกาแฟพิโนลาเต้กับ วัดฝาซ่อนแก้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย